ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะคะ อิติปิโสภะคะวา ญาตรายามดี พระสัม
สวัสดีครับ
ทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น
JorJack ครับ
มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ
ทริปนี้ จะพาทุกท่านเนี่ยเดินทางไปสู่ประเทศกัมพูชาหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า
และก็มี ผู้นำประเทศคือ
Cambodia
สมเด็จฮุนเซน
นะคนไทยเราเรียกเขมรนั่นแหละครับ
สมเด็จฮุนเซนหรือว่าฮุนเซน
วันนี้เนี่ยข้ามมาถึงด่านปอยเปตขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มิสเตอร์ฮุนเซน ก็ได้ สมเด็จฮุนเซนก็ได้ฮุนเซนเฉยๆก็ได้
ซึ่งทริปนี้พิเศษครับ
หรือว่าสมเด็จอัคค
มีรถทหารนำขบวนด้วย และก็ข้ามด่านโดยไม่ต้องถ่ายรูป
มหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนก็ได้
นะไม่ต้องลงไปทำพิธีขั้นตอนผ่านด่านเลย
ยาว และ
เพราะว่าผู้นำคณะเนี่ยรู้จัก
ประเทศกัมพูชายกธงเรื่อง
นะฮะกับคนคนทางฝั่งกัมพูชา
ศิลปะวัฒนธรรมและก็ประเพณีต่างๆนะครับ
นะครับแบบสนิทกันเลยก็เลยข้ามฝั่ง
อยู่ตรงนี้ จากปอยแปดสี่สุพลสี่สิบแปดกิโลครับอ่า แล้วฝั่งไทยคือจังหวัดสระแก้วอำเภออรัญญประเทศ นะครับแต่ของกัมพูชาก็อำเภอ
อยู่กันที่ศูนย์ทำบัตรเข้านครวัดนครธม
ไอเราก็ยิ้ม
แน
แต่มันเป็น่สิ่งที่ดีมากเลยนะคะการทำบัตรทำให้เราจะต้องมีภาพสวยๆน่ารักยิ้ม
สุดยอด เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วครับผม
เดี๋ยว เราจะถ่ายรูปอย่างนี้
ตอนนี้ครับบัตรการเข้าชมนครวัดนครธมเนี่ยมูลค่า ยี่สิบ ดอลลาร์ เดี๋ยวต้นปีหน้านะครับนะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะขึ้นเป็น สามสิบเจ็ด ดอลลาร์ ถ้าเกิดท่านไหนจะมาเที่ยวให้มาช่วงนี้ครับ คุ้มค่าแน่นอน ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ ไนท์มาร์เก็ตนะครับ ซึ่งเป็นตลาด ก็คล้ายๆกับจตุจักรบ้านเรานั่นแหละครับนะจะขายของท้องถิ่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็มีหลังคานะครับ ไม่เปียกฝนตกแดดร้อนยังไงก็เดินได้สบายๆนะครับ คือท่านไหนมาแล้วไม่มาตลาดนี้เนี่ยก็จะไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก รับทั้งเงินบาทเงินดอลลาร์เงินอะไรทุกสกุลรับหมดครับผม นี่ครับนะเราก็กำลังทำการต่อรองในการซื้อขาย เนี่ย คนในคณะของเราครับ พร้อมที่จะใช้เงิน
แต่ไก่แม่งก็เนื้อเละๆอะ แต่ไม้มันใหญ่นะดูมันเอยเหี้ยน่ากินเลยแต่โอ้ยเหี้ย
จากครับที่เราใช้เวลาโดยประมาณ สี่สิบ นาทีหรือ สามสิบเจ็ด กิโลครับ จากเมืองเสียมเรียบตัวเมืองเลยนะครับ เราก็มาถึงจุดหมายแล้วครับนั่นคือปราสาทบั้นท้ายสรีนะเขาบอกว่าเป็น ปราสาทที่สวยสดงดงาม เพราะว่ามันเป็น ปราสาทที่เป็นหินทรายสีชมพู
เดี๋ยวถามนะว่าวันนี้เราเรามาที่ที่ไหนคะ
บั้นท้ายสรีครับ
ไทยสตรี
อย่า
ปราสาทอยู่ฝั่งนู้นนะคะ This way over there นะคะ
จ้า โอเค หลังจากที่เราได้ไปทำบัตรเมื่อวานนี้ ที่ไปถ่ายรูปกันนะครับ เราก็มาถึงแล้วจุดที่จะต้องใช้บัตรจุดแรก ซึ่งทางเดินนี่จะเป็นดินลูกรังแบบนี้ สวยแน่ๆด้านในนะครับ ปราสาทบั้นท้ายสรี นะเขาบอกว่าบั้นท้ายเนี่ยแปลว่าแปลว่าอะไรนะ บั้นท้ายสรี สรีนี่แปลว่าผู้หญิง บั้นท้ายนี่แปลว่าป้อมอ่า นี่ครับ เรากำลังเดินเข้าไปสักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ใครที่เดินเข้ามาก็แนะนำว่าให้ติดน้ำสักขวดหนึ่งมาด้วยละกัน มีร่มมีหมวกก็หยิบมาได้เลย
จับเหมือนน้องตรู เนียงเอ้ย อาบังไตรน้องสระปะตกแดงเมียนรออยู่โมแกลมสราคลากีบ้านตึกลืงคลากีบ้านตึกคลาเอ้ย คลากีบ้านตึกลืงคลากีบ้านตึกคลาไงแน่โดนตาถ้าสรอกบิดสรอกชงาย ฮะเออฮะเออเงย
ศาสนสถานแห่งนี้ครับ ด้านในเนี่ยบูชาพระศิวะนะฮะก็ตรงจะมีทั้งหมดสามปรางด้วยกัน ปรางตรงกลางปรางซ้ายและปรางขวานะครับ อันนี้เนี่ยผมถ่ายจากด้านหลังนะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้าแล้วองค์ตรงกลางเนี่ยหมายถึงพระศิวะ องค์ซ้ายมือเนี่ยจะเหมือน เปรียบเทียบกับพระพรหมและองค์ขวามือเนี่ยจะเสมือนพระนารายณ์นั่นเองนะครับ ด้านในก็จะมีองค์ศิวลึงนะครับที่ประกอบไปด้วยทั้งสามเทพนะฮะ
สร้างในสมัยข้าพเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดในปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเพื่อที่จะอุทิศแด่พระพุทธศาสนามหายานครับ แล้วยอดปราสาทบายนทั้งหมดมีห้าสิบสี่ยอด แต่ละยอด อายุเยอะท่านใช้เวลาแค่ห้าปีท่านเสร็จแล้วครับ อันนี้ประจำราชการของท่าน บรรทายตีอุทิศแด่พระราชครู ตาพรหมอุทิศแด่มารดา ปราสาทบายนเป็นปราสาทประจำรัชกาลของพระเจ้าชัยประมาณที่เจ็ด ชื่อเดิมชื่อว่าชัยคีรี นะครับ แล้วก็ยอดปราสาททั้งหมดเนี่ยมีห้าสิบสี่ยอด แต่ละยอดมีสี่หน้า รวมทั้งหมดแล้วก็มีสองร้อยสิบหกหน้านะครับ แล้วก็ปราสาทนี้ดูแล้วมันโดนทำลายโดยธรรมชาติเยอะไปแล้ว เนื่องจากที่มีการโยกย้ายเมืองหลวงจาก เมืองพระนครนี้ไปที่เมืองพนมเปญในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ฉะนั้น เมืองนี้ก็ถูกร้างไว้ไม่มีใครดูแล ฉะนั้นทำให้ เมืองนี้ก็โดนป่าทึบไปหมดเลย ฉะนั้นดูหลังคาอะไรต่างๆที่อยู่ในล้อมรอบตัวปราสาทนี้ก็โดนถล่มพัง แล้วก็เขาก็ย้ายหินไปวางอยู่ข้างใน เพื่อเป็นทางเดินให้นักท่องเที่ยวได้เดินชม ซึ่งศิลปะการแกะสลักลวดลาย และก็ภาพแกะสลักดุมตามที่เราเรื่องวิถีชีวิตชาวบ้านของชาวกัมพูชาในอดีตนะครับ แล้วก็ปราสาทนี้ ถือว่าเป็นปราสาทที่อยู่ใจกลางเมืองนครธมนะครับ เป็นปราสาทประจำรัชกาลของพระเจ้าชัยมันที่เจ็ด แล้วก็ปราสาทนี้ไม่ใช่วังของพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดนะ เป็นศาสนสถานสร้างมาเพื่ออุทิศแด่พระพุทธศาสนามหายาน เวลามีงานเทศกาลทางพระพุทธศาสนาพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดท่านก็มาจัดทำอยู่ที่ปราสาทนี้ อย่างเช่นเข้าพรรษาออกพรรษาศาสตร์เล็กศาสตร์ใหญ่หรือว่างานประเพณีทางศาสนาพุทธทุกงานก็มาจัดอยู่ที่ปราสาทนี้ครับ
โอเคครับผม
จับเหมือนน้องตรู เนียงเอ้ย
จุดต่อไปครับ เราก็มากันที่ปราสาทตาพรหมซึ่งจะห่างจากปราสาทเมื่อกี้ปราสาทบายนนะครับ โดยประมาณเนี่ยสิบนาทีนะครับ พอมาถึงเนี่ยเราจอดรถเราก็เดินเข้ามานะครับ ใช้ระยะทางเดินสักประมาณสามร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะถึงข้างในแล้วครับ
កលបងប៊ូនីននាងអើយ បងបាននូវតកេមតជ្រូកបងប៊ូលូបាននូវតគូស្នាយនាងតងសាវកែនាងអើយក្រមុំម៉ែម៉ាយអើយមានតងសាវកែនាងអើយក្រមុំម៉ែម៉ាយធ្វើមហូបថ្នាំបាយទូថ្ងៃដូនតារឿលឆ្នាំ
และแล้วครับเราก็มาถึงนครวัดกันเป็นที่เรียบร้อยกำลังเดินเข้าสู่ทาง ยาวมากใหญ่มากอลังการมากครับผม
วิษณุโลก ครับบรมวิษณุโลก ปราสาทของพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์สร้างในสมัยข้าพเจ้าสุริยวรมันที่สองในปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าในปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามถึงปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบใช้เวลาในการสร้างสามสิบเจ็ดปีครับ แล้วก็ทุกปราสาททั้งหมดที่อยู่ในกัมพูชามีแต่ปราสาทนครวัดหลังเดียวเท่านั้นที่สร้างมาแล้วไม่เหมือนปราสาทอื่นๆเพราะปราสาทอื่นๆเขาจะสร้างให้หันหน้าไปที่ทิศตะวันออก แต่ปราสาทนครวัดเขาสร้างให้หันหน้าไปที่ทิศตะวันออกอันนี้ตะวันออกครับเอาตะวันตกครับโทษทีครับอันนี้ตะวันตกแล้วก็ด้านนู้นตะวันออก นะครับ ที่เขาสร้างปราสาทให้หันหน้าไปที่ทิศตะวันตกเพราะอันนี้คือราชสุสาน ราชสุสานคือสร้างมา
เป็นสุสานของพระราชา
สร้างมาเพื่อบรรจุอัฐิของพระเจ้าแผ่นดิน
นะ
คืออัฐิของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองนั่นเองเพราะเขามีความเชื่อว่าหลังจากที่ท่านสวรรคตไปดวงวิญญาณของท่านจะล้อมรอบอยู่กับเทพเจ้าแล้วอัฐิของท่านคือบรรจุอยู่ตรงยอดกลางชั้นที่สามไม่ใช่อันนี้นะครับต้องเดินไปอีกสามร้อยห้าสิบเมตร นะครับถึงตัวปราสาทแล้วขึ้นไปสามชั้นไปถึงยอดกลางมีห้ายอดยอดตรงกลางมีสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม สี่แล้วก็มีตรงกลางอีกยอดหนึ่งคือสูงสุดใหญ่สุดอันนั้นคือปรางประธาน นะครับแล้วท่านเดินมาจากข้างนอกนะครับพื้นที่ของนครวัดข้างนอกคูน้ำรอบนอกมีความยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตรกว้าง หนึ่งพันสามร้อย เมตร แล้วท่านเดินข้ามคูน้ำนี่มาปุ๊บ สะพานนี้มีความยาวสองร้อยห้าสิบเมตรกว้างสิบสองเมตรสูงเจ็ดเมตรมีการตกแต่งด้วยพญานาคและก็นรสิงห์ พญานาคคือเจ้าแห่งสัตว์ที่อยู่ในน้ำนรสิงห์คือเจ้าแห่งสัตว์ที่อยู่บนบกฉะนั้นเขาเอาสัตว์สองอย่างมาเป็นทวาบาล นะครับแล้วพญานาคเปรียบเสมือนบรรพบุรุษของกัมพูชา นะครับเขามีความเชื่ออย่างนี้นะครับแล้ว เดินข้ามคู่น้ำมาปุ๊บอันนี้คือเขาเรียกว่าโคพระที่หนึ่ง โคพระที่หนึ่งคือประตูชั้นแรกประตูชั้นแรกนี่มีห้าประตูครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าประตูนี้ในศาสนาพราหมณ์เขาถือวรรณะคือมีสี่วรรณะ พราหมณ์กษัตริย์ สูตร สูตรนะครับเพศสูตรฉะนั้นวรรณะทั้งสี่นี้เขาจะเดินด้วยกันไม่ได้ฉะนั้น ประตูกลางคือเขาใช้สำหรับกษัตริย์ ด้านขวาด้านซ้ายใช้สำหรับข้าราชการขวามือสุดซ้ายมือสุดไม่มีบันไดเดินกับพื้นนั่นคือประชาชนธรรมดา นะครับอันนี้เขาแปลวรรณะท่านเดินข้ามประตูนี่ปุ๊บไปถึงสะพานที่สองสะพานที่สองมีความยาวสามร้อยห้าสิบเมตรกว้างเจ็ดเมตรสูงหนึ่งเมตรจุดห้าเซนติเมตรมีการตกแต่งด้วยพญานาคที่บันไดที่ขึ้นไปมาหากันเนี่ยมีทั้งหมดหกคู่ นะครับพญานาคนะครับแล้วเดินไปถึงครึ่งสะพานท่านจะเห็นมีอาคารอยู่ด้านขวาด้านซ้ายอันนั้นคือเขาเรียกว่าห้องสมุดแต่อีกเอกสารหนึ่งเขาเขียนว่าเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วอยู่ข้างหน้าสระมันจะเอ่ออยู่อยู่ข้างหน้าอาคารนั้นมันจะมีสระด้านขวาด้านซ้ายเหมือนกันอันนั้นเปรียบเสมือนสระอนุดา ปราสาททุกปราสาทเข้าสร้างมาคือเปรียบเสมือนภูเขาพระสุเมรุ ภูเขาพระสุเมรุอยู่ที่ไหนครับอยู่ใจกลางจักรวาลอยู่รอบจักรวาลมันจะมีมหาสมุทรมหาสมุทรคืออะไร นี่คูน้ำเปรียบเสมือนมหาสมุทร เดินข้ามมหาสมุทรปุ๊บถึงเทือกเขาคือกำแพงอยู่รอบตัวปราสาทนี่คือเทือกเขาอยู่ล้อมรอบภูเขาพระสุเมรุเดินข้ามเทือกเขาปุ๊บไปถึงป่าหิมพานต์ถึงป่าหิมพานต์มีสระอนุดาเราไปชำระกายชำระกายให้สะอาดก่อนที่จะไปสักการะบูชาแด่เทพเจ้า ท่านก่อนที่จะไปวัดไม่ใช่ว่าตื่นนอนแล้วก็ไปวัดเลยท่านก็ต้องอาบน้ำอาบท่าแต่งกายให้เหมาะสมก่อนที่จะเข้าวัด เอาของไปถวายพระอันนี้คือชำระชำระกายฉะนั้นสระนั้นคือเขาต้องไปชำระกายก่อนเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปชั้นสามเพื่อที่จะ ทำพิธีบูชาแด่พระนารายณ์ปราสาทนครวัดมีสามชั้นนั้นคือโลกมนุษย์โลกสวรรค์โลกนรกโลกมนุษย์โลกสวรรค์ มีสามชั้นนะครับสูงสุดคือโลกสวรรค์คือภูเขาพระสุเมรุนั่นเองหรือว่าไกรลาส ภูเขาพระสุเมรุหรือว่าไกรลาสเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าฉะนั้นอันนี้คือเขาจำลองแล้วมียอดสี่ยอดอยู่ล้อมรอบภูเขาพระสุเมรุนั้นคือเขาเชื่อมจากปรางประธานมาซึ่งยอดทั้งสี่เปรียบเสมือนเขาเชื่อมโลกสวรรค์มาสู่จุมพูทวีป อันนี้คือคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์เขาเชื่อมโลกคือเขาดึงโลกสวรรค์ให้มาอยู่บนโลกมนุษย์ เขาอัญเชิญหรือว่า นิมนต์หรือว่ารับ เทพเจ้าให้มาอยู่บนโลกมนุษย์ฉะนั้นเขาต้องสร้างอันนี้เปรียบเสมือนภูเขาพระสุเมรุเพื่อให้เทพเจ้ามาอยู่บนโลกมนุษย์เพื่อปกป้องมนุษย์เรานะครับฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือจำลองมาจากภูเขาพระสุเมรุ นะครับ ถ้าท่านจินตนาการไปครับท่านเปรียบเสมือนท่านกำลังจะเดินข้ามมหาสมุทรมาแล้วก็ข้ามเทือกเขาไปแล้วก็ถึงสะพานเช่นสะอโนดาท่านก็ลงไปถ่ายรูป นะครับลงไปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ท่านขึ้นไปข้างบน ข้ามโลกมนุษย์โลกแล้วก็ไปขึ้นสวรรค์มาแล้วต้องขึ้นสวรรค์แต่วันนี้วันพระเขาก็ปิดชั้นสวรรค์ไปก่อน นะครับ
កលបងមូនីននាងអើយ បងបាននូវត្តកេមតជ្រូក បងមូលូបាននូវត្តគូស្នាយនាងតងសាវកែនាងអើយក្រមុំម៉ែម៉ាយអើយ មានតងសាវកែនាងអើយក្រមុំម៉ែម៉ាយធ្វើមហូបថ្នាំបាយទូថ្ងៃដូនតារឿលឆ្នាំ ហាអឺហាអើយ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง วันลงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุข
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ស្រួលប នតងក្មេងនាងអើយ លេងបានតងចាស់មិនថាក្រមុំកឡោះស្រួលមកស្រីងាស្រួលតងម៉ែអរហូតដល់យាយតាអើយ។